ค่ะ ต่อไปข้อ สี่สิบเก้า นะคะ ยังอยู่ในวิชาฟิสิกส์อยู่ เป็นเรื่องของพวกคลื่น อืม เขาโจทย์เขาบอกว่า ห้องประชุมหรือโรงภาพยนตร์ มักบุเพดานห้องด้วยกระดาษชานอ้อย ติดผ้าม่านที่ผนังห้อง และปูพรมที่พื้น ทั้งนี้เพื่อช่วยลดเสียงที่เกิดจากสมบัติข้อใด ข้อหนึ่ง การสะท้อนของเสียง ข้อสอง การหักเหของเสียง ข้อสาม การแทรกสอดของเสียง ข้อสี่ การเลี้ยวเบนของเสียง ข้อนี้ก็ค่อนข้างจะเน้นความเข้าใจเนาะ สิ่งช้อยที่เขาให้มาเนี่ย สี่ข้อนี้มันเป็นสมบัติของคลื่นทั้งหมดเลย โอเค ลองมาดูสมบัติของคลื่นกันค่ะ คือ สมบัติของคลื่น สมบัติของคลื่นจะมีสี่ข้อ ข้อหนึ่งคือสมบัติการสะท้อน ข้อสองคือสมบัติการหักเห ข้อสามคือสมบัติการแทรก โอ้ย แทรกสอด สี่คือสมบัติการเลี้ยวเบน อืม พี่จะอธิบายทีละคุณสมบัติเนาะ สะท้อนก็คืออย่างนี้ ฟืบ สะท้อนนี้ นี่ เนอะปะ เป็นกระจกแสงส่องมาสะท้อน คลื่นส่องมาสะท้อนอะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นเสียงเอ็กโคก็เกิดจากการสะท้อนเนาะ เป็นถ้ำอย่างนี้ถูกปะ เราส่งเสียงเข้าไป ฟืบ ก็จะมีเสียงสะท้อนออกมาจากผนังถ้ำถูกไหมคะ โอเค การหักเห การหักเหก็คือการที่คลื่นมันผ่านตัวกลางที่ไม่มีดัชนีหักเหต่างๆกัน ตัวกลางต่างๆกัน ซึบ สมมติว่าคลื่นเคลื่อนไปทางนี้ ฟืบ เกิดการหักเหแทนที่มันจะเคลื่อนที่ไปตรงๆอย่างนี้ มันกลับหักเหอย่างนี้ ฟืบ หักเหออกมาอีกอย่างนี้ อันนี้ก็คือการหักเห อืม ก็คือเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างๆกัน ทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเปลี่ยนถูกปะ ข้อสามคือการแทรกสอด การแทรกสอดก็คือเป็นการที่คลื่นสองอันมันมาเจอกันปะกัน ฟืบ แทรกสอด ฟืบฟืบฟืบ ปรากฏบนฉาก ใช่ปะ ก็จะเกิดปรากฏบนฉากเป็นคลื่นนี้ ใช่ไหม เป็นพีคการแทรกสอดความเข้มต่างๆอะไรอย่างนี้ โอเค เลี้ยวเบน เลี้ยวเบนคือกรณีที่ กรณีที่สมมติว่าเป็นมุมตึกอย่างนี้ อืม ตึกเป็นรูปมุมฉากเนาะ มีน้องคนนึงตะโกน ฟืบ ตะโกนมาทางนี้ ตะโกนออกไปทางตรงๆอย่างนี้เนาะ แต่ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้กลับได้ยินเสียงด้วย ฟึบ ก็คือเป็นสมบัติของคลื่น เพราะว่าคลื่นอ่ะ เปรียบเสมือนว่าที่หน้าคลื่นแต่ละคลื่นอ่ะ เปรียบเสมือนเป็นจุดกำเนิดคลื่น อีกอันหนึ่ง ถูกปะ อืม ดังนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้มันก็เหมือนมีการเกิดคลื่นไปทางนี้ด้วย ฟึบฟึบฟึบ อันนี้คือการเลี้ยวเบน ก็เสมือนว่าคลื่นมันเลี้ยว เลี้ยวได้นั่นเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นสมบัติของคลื่น ก็มีสี่ข้อ ถ้ามีในสี่ข้อนี้ครบ ก็จะเรียกว่าอันนี้เป็นคลื่น ถ้าไม่ครบสี่ข้อก็จะไม่ใช่คลื่นนะคะ โอเคนะ ดังนั้น เราก็ลองมาดูโจทย์ ฟึบ โจทย์เขาบอกว่า ห้องประชุมหรือโรงภาพยนตร์ เคยเห็นใช่ปะ เขาชอบปลูกเพดานห้องด้วยแบบ ยิ่งโรงภาพยนตร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ ไม่ใช่แค่กระดาษชันอ้อยอ่ะ มันจะเป็นอะไรหรูๆอ่ะ ที่เป็นผ้า เป็น ฟึบ ที่ขรุขระขรุขระหน่อย เป็นแผ่นขรุขระขรุขระ สวยๆหรูๆ ตามโรงภาพยนตร์ ทำให้ห้องดู ดูอลังการมากยิ่งขึ้น ใช่ปะ ห้องประชุม ห้องภาพยนตร์ อะไรอย่างเงี้ย แต่เหตุผลหลักจริงๆแล้วเขาต้องการติดเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อช่วยลดเสียงที่เกิดสมบัติอะไรเอ่ย อืม เขาก็ถามอย่างนี้ใช่ไหม มีการติดผ้าม่านที่หนังห้อง มีการปูพรมที่พื้น น้องสังเกตดูนะ วัตถุที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ย ทั้งทั้งกระดาษชันอ้อย ผ้าม่าน ปูพรมเนี่ย มันมีลักษณะเป็นแบบไหนคะ กระดาษชันอ้อยก็มีลักษณะขรุขระถูกปะ ถูกปะ ผ้าม่านก็เป็นริ้วๆอย่างนี้ ผ้าม่านก็เป็นผ้าซึ่งมี มีลักษณะพื้นผิวเป็น ไม่ใช่พื้นผิวเรียบถูกไหม ปูพรม พรมก็เป็นพรมแบบขรุขระขรุขระขรุขระอย่างนี้ถูกปะ อืม สิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ย เพื่อลดช่วย ช่วยลดเสียงจากสมบัติใดคะ สะท้อนหรือเปล่า หักเหหรือเปล่า แทรกสอดหรือเปล่า เลี้ยวเบนหรือเปล่า หักเห พี่ขอตัดก่อนอันแรกเลยนะ หักเหเนี่ยไม่ใช่แน่นอน เพราะหักเหคือคลื่นต้องคลื่นผ่าน ผ่านตัวกลางถูกปะ การที่มันมีพวกกระดาษชันอ้อย ผ้าม่าน ผ้า พวก ผู้ปูพรมอะไรพวกเนี้ย มันเกี่ยวกับการหักเหไหมคะ ไม่เกี่ยวเลยถูกปะ เพราะว่าคลื่นมันผ่านพวกนี้มันก็ไม่ได้หักเหแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหม ดังนั้นการหักเหของเสียงจึงไม่ใช่ การแทรกสอดล่ะ การแทรกสอดคืออะไร คือการซ้อนกันอย่างนี้ถูกปะ ถามว่าไอ้พวกนี้มันช่วยเรื่องการแทรกสอดไหมเนี่ย ช่วยไหม ไม่ช่วยถูกไหมคะ ไม่เกี่ยวเลย การเลี้ยวเบน อืม ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ คือการเลี้ยวเบนเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ ฟึบ เพราะการเลี้ยวเบนคือถ้าสมมุติว่าจะลดการเลี้ยวเบนมันก็ต้องเป็นการบีบห้องให้ให้แคบลงถูกปะ อะไรอย่างนี้ถูกปะ อืม คือการลดการเลี้ยวเบนเนาะ แต่ข้อนี้นะคะ คือเขาใช้วัสดุที่มันขรุขระขรุขระ เพื่อลดการสะท้อนของเสียง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเรียบอย่างเงี้ย เสียงมาปุ๊บมันสะท้อนกลับอย่างนี้เลย ถูกปะทำให้มันเกิดเสียงก้อง หรือเราเรียกว่า เอ็กโค อืม เวลาชมภาพยนตร์หรือว่าประชุมอะไรต่างๆ แล้วมีเสียงก้องมันก็จะแปลกๆ ถูกปะมันจะฟังแล้วจะเสียอรรถรสในการชมภาพยนตร์เปล่าๆ ถูกไหม ดังนั้นเขาต้องการคุณภาพเสียงที่คมชัด ฟังชัดเจน เขาจึงลดเสียง เอ็กโค ลง ก็คือลดการสะท้อนของเสียง อืม ลดการสะท้อนของเสียง โดยการใช้พวกอุปกรณ์วัสดุที่มีพื้นผิวขรุขระขรุขระ พอมาสะท้อนปุ๊บ มันก็เหมือนการดูดเสียงอ่ะ อันนี้สะท้อนได้แค่นี้ ฟึบขรุขระออกไปอย่างนี้ สะท้อนกลับไปไม่เป็นทิศไม่เป็นทาง ทำให้เวลาสมมติว่าเป็นขรุขระอย่างนี้ใช่ปะ คลื่นมาสะท้อนปุ๊บอย่างนี้ เพราะกฎการสะท้อน มันสะท้อนได้ไม่ไม่เท่ากันถูกไหมคะ แทนที่ถ้าเป็นพื้นเรียบมันสะท้อนปุ๊บมันสะท้อนกลับเดียวกัน มันจะช่วยส่งเสริมกัน แต่ว่าถ้ามันเป็นพื้นผิวขรุขระ มันจะสะท้อนไปคนละทิศคนละทางถูกปะอืม ทำให้เสียงตรงเนี้ยหายไป เหมือนเป็นการเป็นแผ่นดูดเสียงนั่นเอง ไม่ให้มันสะท้อน ดังนั้นข้อ สี่สิบเก้า จึงตอบข้อหนึ่ง คือการสะท้อนของเสียง เขาติดพวกกระดาษชานอ้อยติดผ้าม่านปูพรมเนี่ย เพื่อลด เพื่อลดการสะท้อนของเสียงนะคะ โอเค ทีนี้ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง สี่ข้อนี้คืออะไรเอ่ย สี่ข้อนี้คือสมบัติของเสียงถูกเอ่อสมบัติของคลื่นถูกไหมคะ เสียงเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง เป็นคลื่นกล เป็นคลื่นกลตามยาวถูกไหมคะ คลื่นกลตามยาว ซึ่งเมื่อเสียงเป็นคลื่นกลแล้วเนี่ย ก็ย่อมมีคุณสมบัติสี่คุณสมบัตินี้คือสะท้อนหักเหแทรกสอดและเบน โอเค ฟึบ ดังนั้นข้อ สี่สิบเก้า จึงตอบข้อหนึ่ง ก็คือเขาอ่ะติดกระดาษชานอ้อยติดผ้าม่านปูพรมต่างๆ เพื่อลดการสะท้อนของเสียง โอเค